วันนี้พี่ติจะไปไหนครับ ไปไหนครับวันนี้ จะไปไหนนี่
ไม่รู้อะ
เอ้าอยากจะไปไหนอ่ะ มิเกลจะไปไหนครับวันนี้คะ <laughs> นี่จะไปเล่นน้ำโขงครับ จะไปชมวิวน้ำโขงนะครับ
น้ำโขงที่ไหน
เอาน้ำโขงก็ที่น้ำโขงไง
เดี๋ยวใส่เสื้อเร็ว
รู้จักน้ำโขงเหรอ
ก็รู้จักด้วย
ใส่
ไป
เสื้อก่อน
ถึงแล้วครับ
อ้าว ลงไม่ได้เลย ลงไม่ได้เลย
แค่นี้เอาลง
มีเรือด้วย มีเรือ
เดินลงไปกับพี่ติด
ลงไป
มิเกลมาเล่นน้ำโขง
ว้าวดูเห็นแล้ว
เห็นเรือไหม
เรือไหม
ไหนเรือ
ขี่เรือไหม ไม่ขี่เรือนะ
ขี่เรือไหม
ไหนขี่เรือไหน
นี่ไงเรือ
ปะขี่เรือปะ
แล้วใครจะขี่ น้ำใครจะนั่งขี่นะ โอ้ยน้ำทะเล
น้ำทะเล
น้ำทะเลน้ำโขง น้ำโขงครับ ขึ้นเรือเลยขึ้นเรือเลย
เรือเหรอเอ้ยนะ
น้ำเหรอ
รถเต็มๆเลย
น้ำจมแจ่มน้ำใสไหม
แล้วน้ำมันมีพญานาคไหม
มีสิออกพรรษาก็มาดูพญานาคอยู่นี่แหละ
ใช่เหรอ
ใช่
ได้แล้วนะไหนไม่เห็นมีมันโผล่
เฮ้ยมันไม่โผล่ให้ดูหรอก เอ้า
เรือ
เรือ
เรือเกลไปนี่
ว้าย
ลืม จุ๊มน้ำใสจริง
อุ้ย สวยไหม
ฮะ
เล่นน้ำไหมคะ เล่นน้ำไหม
ใจน้ำ
จุ๋ม
ลืม
เด็กๆพากัน เอาก้อนหินมาโยนกัน โอ้ เอามิเกลโยนสิ
แรงจื
โอ้
จุ๋ย จุ๋ยเลย
โอ้
ไปขี่เรือไหม
นี่ไงขี่เรืออยู่
ขี่เรืออยู่นี่ไง
เยอะ มันยังมีเยอะ
ไปนั่งกับมามีไง
เยอะ
มิเกลไปนั่งกับมามีไหม นั่งกับมามีหน่อยไป ไปเร็ว
จุ๋ม
ไปนั่งกับมามีหน่อย เป็นแจ็คกะโรดบนหัวเรือไปสิ
อะจุ๋ม ว่ามันจะไม่มีใครนั่ง มาตัวขึ้นมานะนี่ไงนั่งแล้วนี่
โอ้มีนั่งฟินมากเลย
จุ๋ม
นี่ไงนั่งแล้วเหรอ
จับดีๆเด้อมันตกเนี่ย
<laughs>
นั่นน่ะลูก
งูอะไร
ท่อไม่ใช่งู
พ่อเนี่ยเหรอลูก
น้ำตุ้ม
น้ำของ
น้ำของ
น้ำหอมอะไร
น้ำโขง
น้ำโขงไม่ใช่น้ำของ
น้ำของแต่ยังน้อยมาเอิญน้ำโขง
อันคือน้ำหอมได้ไหม
น้ำโขงนั่นแหละ
จานเปียกขึ้นมาเลย
เป็นไงชอบไหมคะ ชอบไหม ชอบไหมน้ำโขงน่ะ วันหน้าเดี๋ยวมาป้าพามา เล่นเนาะหายหวัดก่อน ขี้มูกไหลไม่เล่นหรอกเนาะ
ขนตามไม่เกี่ยวทำไมตรงปลายมันเป็นอันนั้น
นะ ชอบไหม
ชอบ
ชอบเนาะเดี๋ยวป้าพามาเล่น ให้มิเกลหายหวัดก่อนนะ โอเคไหม โอเคไหมคะ ให้หายหวัดก่อนเนาะค่อยมาเล่นน้ำเนาะ
เหมือนโอเคอยู่ไรเชียว
นะ
น้ำ ตัวนั้นมันมีหิน
ว้าว เด็กเล่นโยนหินกัน มามิเกลเก็บหินแล้ว
จะวับเลยจะบับเลยได้ไปวับ
ให้รีบเก็บไป
จะบับ จะบับ
เกลเก็บไปค่ะ
ทำแบบนี้
ไหนทำแบบไหน
ทำแบบนี้
ฟิวตรงนี้ใครจะได้ไกลกว่ากัน
คุณ
เอาลงมา
จะได้หมดแล้วนะ เฮีย
ว้าย
จีน่าจีน่านี่นะนี่นะอะไร
<laughs> สนุกไหมคะ สนุกไหมโอ้เหงื่อแตกเอ้ยเกี่ยวเหงื่อแตกหมดเลย
ได้
มาลงมา ลงมาเลย อันนี้มีเกียวมาเล่นน้ำโขงกับพี่ติ๊บ
ดูไหม ไม่ดู
หนุนไปโยนข้างนอกเรือหนุน
ไม่ดู
โยนข้างนอกเรือก็ได้หนุน
มันอะไร นู่น
เรือนั้นมันอยู่ในน้ำลูกไม่เอาหรอก
ไป ตรงนี้แหละลงไปเลยมา ลงได้ไหม
ใช่
เย็นไหม อย่าลงลึกนะมันลึกนะเนี่ยลูก
เล่น
เย็นไหม พอแล้วแค่นั้นแหละ แค่เท้าจุ่มก็พอแล้ว เดี๋ยวไม่สบาย จับดูสิจับน้ำดูสิเย็นไหม จับดูสิจับดูสิ เย็นไหมจับดูสิ <laughs> พี่ติ๊บเล่นสนุกเลยดูสิน่ะ
ไปเล่นมาปะ
พี่ติ๊บกลัวน้ำ
เอ้ย ตัวพี่จะกลัวน้ำ จุ่มจุ่มจุ่ม
<laughs>
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อย่าลงไปน้ำมันลึกนะลูก
บุ้ม
ผม
ไป กินเหนียว
จุ๋ม
จุ๊
จุ๋ม <laughs>
จุ๊
โอ้ย
จุ๊
ป้าเปียกหมดเลย
น้องแก้ว น้องแก้วตัวนี้ นี่มัน SCP 999เลยอย่างนี้มานะ นี่ไง อันนี้อยู่ในน้ำได้ไหมอ่ะ
ตกปลาเหรอมิเกลตกปลาเหรอคะ มิเกลตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
จับปลา พี่จิ๊บด้วย
พี่ติ๊บก็ตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
ได้ปลาแล้วเจอปลาแล้ว
ไม่ได้ปลาสักตัวเลย <laughs>
มากินไปได้เลย
ไม่ได้เลยได้ไหม ได้ไหม
ไปเลย
ไม่ได้เลย
ต้องเอาเหยื่อ เนี่ยเหยื่อปลาน่ะเนี่ยจะเอา จุ๋ม
จุ๋ม
จ๋า
ไหนโยนสิโยนไกลไหมโยนสิ
น้ำเกย
ไหนหนึ่งสองสาม
ตั้ม
ว้าย
พี่จิ๊บต่างหาก
นู่นพี่ติ๊บมันไปนู่นเลยเห็นไหมอุ้ย <laughs> ตีป้าทำไมล่ะลูก
เอาพี่จิ๊บก็จะได้อันใหญ่
ไป โยนไปเลย
ได้ไป
ตูมโอเค
โอเคอยู่ไร
เปลี่ยนฉากใหม่แล้ว
อะไร
ไปขึ้นขึ้นขึ้น ไปค่อยเดินไปเลยค่ะ
จุ๋ม
จุ๋มจุ๋ม
จุ๋มเลย
ไม่เล่นทรายลูกเดี๋ยวจะเข้าตานะ ไปแล้ว
เฮ้ย
เกียวเจอปลาแล้วไหนเจอปลายัง หนูเห็นไหมปลาน่ะ ปลาสะทง
ไหน
เห็นไหมคะ
เห็นเลย
นู่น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  นี่ตรงนี้นี่เห็นไหมนี่ เห็นไหม ปลาสะทงเห็นไหมนี่ว้ายไปแล้ว ไปแล้ว
มันไม่ใช่ปลาสะทงน้อยอ่ะ
นั่นมันปลาอะไรล่ะ
ปลาดุก
ดุกที่ไหนเป็นแบบนั้น
แต่ที่หาในน้ำปลาน่ะ
นั่นแหละไปทางนู้นแล้วปลาน่ะ
แล้วมันเปียกไหม
ตัวยาวๆแบบนั้นเขาเรียกว่าปลาสะทง ปลาดุกมันก็จะมีหนวดตัวดำๆมันไม่อยู่ตรงนี้หรอกปลาดุกน่ะ
ไหนอ่ะ แล้วปิกาจูล่ะแล้วปิกาจูนั่นล่ะ
ปิกาจูไม่อยู่นี่หรอกปิกาจูอยู่ญี่ปุ่นนู่น
ว้าย ปิกาจูอยู่ที่ญี่ปุ่นใจเปล่า
ใส่รองเท้า
ไปกลับกันเถอะกลับบ้านกันเถอะค่ำแล้วไปแล้ว มิเกล bye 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 หน่อย bye bye ป๊าหน่อย bye ย
บายดู บายดู
บ๊ายบายเรือ ระวังเหยียบหอย ค่อยเดิน
เอ้ย เอ้ย
อุ้ย
ได้แล้ว
อุ้ยอะไรเหรอ เอาขึ้นไปทำไม มาปีนสิ
จับ
ว้าย
เสื้อนี่คือใส่นอน
ไปทางนู้นไม่ไปไม่ขึ้นไม่ขึ้นแล้วปะกลับกลับกลับ
ไปเก็บกลับมา
ไป บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายเรือไหนบ๊ายบายเรือไหน
บ๊ายบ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 าย